สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่หนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูผลหวยลาวกันนะคะว่าที่เราคำนวณสูตรไปนะคะ อ่า อ่าออกอะไรนะคะ ออกกันที่ สองห้า สามนะคะ ข้างล่าง สามสองนะคะ ก็ ในสูตร ที่หนึ่งของเรานะคะ แอดให้เน้นที่ห้านะคะ เราเด่นกันที่ห้านะคะ เข้าในชุดเด่นนะคะ อ่า ในชุดสายห้านะคะของแอดมีอยู่ที่ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้าและห้าแปดนะคะ ออกกันที่ห้าสามนะคะก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ หลุดในชุดนะคะ แต่ไปเข้าในชุดเด่นนะคะ เด่นเราเข้าที่ห้านะคะ อ่ะส่วนในเลขล่างก็ไม่มีนะคะ ลองหกนะคะก็ไม่เข้าลองสี่ก็ไม่เข้านะคะ ไปเข้าลองสามกันนะคะ ก็ ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่อในวัน พฤหัสนะคะ จันทร์ยี่สิบแปดเนาะ อังคารยี่สิบเก้า พุธสามสิบ หนึ่ง ตุลานะคะ อ่ะเดือนนี้มันกันยานะคะมีสามสิบวันนะคะ จันทร์ยี่สิบแปดพุธยี่สิบเก้าอ่ะจันทร์ยี่สิบแปดอังคารยี่สิบเก้าพุธสามสิบ หนึ่งนะคะ หวยลาว สูตรหนึ่งนะคะ หนึ่ง ตุลา หกสามนะคะชนกับหวยใหญ่เลยนะคะในชุดนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันเลยดีกว่านะคะ เรามาเดินต่อกันนะคะก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเดินต่อกันในชุดนี้กันต่อเลยนะคะ อ่ะ ถ้ามันไม่เข้าในงวดหน้านะคะ เราก็จะได้ปรับสูตรกันใหม่นะคะ อ่านะคะ ในสูตรที่เราจะคำนวณนะคะเราจะใช้ เลขล่างนะคะ อ่ะในสูตรนี้นะคะ สูตรลาวหนึ่งลาวสองลาวสามแอดใช้สี่ตัวนะคะเพื่อนๆแอดมีสูตรพิเศษมานะคะคือคำนวณห้าตัว เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันนะคะเรามาคุยกันในชุดนี้กันก่อน สามบวกห้านะคะ อ่ะสามบวกสอง เท่ากับห้านะคะ ห้า สี่ หกนะคะ แอดจะไม่นับเพิ่มนะคะแอดจะทด ไปที่หน้านะคะก็คือสี่นะคะสี่ห้าหกเนาะ อ่ะห้าบวกสามเท่ากับแปดนะคะ แปด อ่ะแอดคิดว่า เราจะเพิ่มหรือเราจะลดดีนะคะ แอดขอเป็นการลดนะคะ ลดตัวนี้นะคะเพราะว่าปกติแอดจะเพิ่มสูตรตลอดเนาะ แอดจะขอลดสูตรนะคะก็จะกลายเป็น แปด เจ็ด หก ห้านะคะ อ่ะ เพื่อนๆอาจจะงงนะคะว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์คิดสูตรเปลี่ยนไปอ่ะเราจะเปลี่ยนกันเลยนะคะเปลี่ยนในวันนี้เลย ถ้าในงวดนี้ เข้า เราก็จะเปลี่ยนสูตรกันในชุดนี้เลยนะคะถ้าไม่เข้า เราก็จะกลับไปสูตรเดิมนะคะ อ่ะ เราจะทำในสูตรนี้กันนะคะ ทดลองกันดูในสูตรนี้นะคะว่ามันจะเดินไหมนะคะ อ่ะนะ อ่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่ห้าหกนะคะเป็นแปดเจ็ดหกห้าเนาะ อ่ะในชุดสี่นะคะ สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้านะคะ ชุดที่ห้านะคะ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้านะคะ ชุดที่หกนะคะ หกแปด หกเจ็ด หกหก และหกห้านะคะ อ่าเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดนะว่า ยังติดห้ากันอยู่นะคะในชุดนี้ สามสองหายไปเลยนะคะ อ่า ติดห้านะคะส่วนสามหายนะคะสองก็หาย แอดไม่แน่ใจนะว่ามันจะยังอยู่ไหมนะคะอ่ะแต่เราจะมาดูในชุดใหม่กันเลยดีกว่า ในชุดวิ่งนะคะ วิ่งเด่น วิ่งรองนะคะ แอดขอเด่นกันที่ อ่ะเดี๋ยวแอดจะคำนวณสูตรแป๊บหนึ่งนะคะ ตัดสูตรในชุดเด่นนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะตัดสูตรแป๊บหนึ่ง ในการตัดสูตรของแอดนะคะ เอ๊ะอันนั้นอยู่ไหนเนาะเดี๋ยว อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ แอดหาสมุดก่อนแป๊บหนึ่งแอดตัดไว้แล้วเมื่อเช้านี้ อืมอยู่เล่มไหนนะ อ่ะ ในสูตรนี้จะมีติดนะคะก็คือ อ่านะ อ่าแอดเห็นแล้วนะคะ ติด อ่า แอดจะให้เพื่อนๆเด่นกันที่ สี่นะคะ ลองห้ากันไปเลย สี่ห้า หกนะคะ อ่าเห็นไหมคะ นี่นะคะในชุดสูตรลาวที่หนึ่งนะคะ แอดใช้เพื่อนๆเด่นกันที่สี่นะคะลองห้ากันหกเนาะ ในชุดนี้จะมีเด่นคือสี่นะคะ ก็อยากให้เด่นห้าอยู่นะคะแต่ว่า สี่มันมานะคะ อ่า ลองห้านะคะ เพื่อนๆเห็นเลขเด่นของแอดแล้ว ชอบ ก็จะมีในกะนะนะคะเราไปเล่นเป็นตัวเด่นได้นะคะ อ่าเด่นตัวเดียวได้นะคะ จับคู่นะคะเราจะจับคู่ในชุดที่สี่นะคะก็คือ สี่ห้า สี่หก อ่า มันไม่มีสี่สี่นะคะแอดก็จะไปเลยต่อเลยนะคะ สี่เจ็ด สี่แปดนะคะ ส่วนในสายห้านะคะ แอดจะให้กันที่ ห้าห้า ห้าหกนะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะ นี่เป็นสูตรลาวหนึ่งนะคะ อ่าที่แอดชอบและเน้นนะคะตอนนี้แอดจะฟันธงให้กับเพื่อนๆนะคะ แอดขอเล่นกันที่นี่นะคะนี่ สี่ห้า ห้าห้า สี่หก ห้าหกนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อ่ะแอดขอเน้นกันแค่สี่ตัวนะคะ ในสายสี่ เพื่อนๆแยกโซนได้นะคะ สี่เพื่อนๆชอบสี่นะคะ ก็เล่นโซนสี่นะคะก็คือสี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้านะคะ เพื่อนๆชอบโซนห้านะคะ ตามไปเลยนะคะห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า แต่ไอ้ที่สี่เหลี่ยมนี้ แอด เน้นให้นะคะ อ่าแอดเน้นให้นะคะ ในโซนนี้นะคะคือสี่หกสี่ห้าห้าหกห้าห้า แอดเน้นให้นะคะเพื่อนๆอ่ามากไปก็สี่ชุดได้นะคะ อยากชอบมากก็แปดชุดนะคะ อยากเล่นตามสาย สายสี่ก็เล่นแค่สี่ตัวนะคะ ถ้าเล่นอยากเล่นสายห้าก็เล่นสี่ตัวอยากเล่นน้อยหน่อยเล่นแค่สองชุดนะคะก็คือห้าหกกับห้าห้านะ ส่วนในสายสี่อยากเล่นน้อยหน่อย ก็สี่หกกับสี่ห้าไปวัดดวงนะคะ แต่ถ้า ไม่มั่นใจนะคะสี่ตัวก็คือสี่เจ็ดสี่แปดสี่หกสี่ห้าไปพร้อมกัน ชอบชุดใหญ่ก็แปดชุดนะคะ อ่า เนาะ ชุดใหญ่ก็จะแปดชุดนะคะทั้งสี่ทั้งห้านะคะ ถ้าชอบชุดน้อยก็แค่สองตัวก็คือสี่ห้าสี่หก ห้าห้าห้าหกนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นแนวทางของแอดนะคะเพื่อนๆ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะนี่เป็นคำนวณสูตรนะคะ อ่าก็จะมีผิดมีถูกบ้างนะคะเพื่อนๆอ่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางลาวที่หนึ่งนะคะในวันที่หนึ่งสิบ อ่ะหนึ่งตุลานะคะ หกสามเนาะ อ่าอาจจะไปชนกับหวยใหญ่หน่อยนะคะก็ เลือกเล่น ประมาณนะคะไม่ได้แนะนำให้เสี่ยงมากนะคะ เป็นแค่แนวทางและวิเคราะห์เลขบันเทิงเฉยๆนะคะ อ่าไม่ได้ระบุเจาะจงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการคำนวณนะคะเพื่อนๆ อ่าแอดต้องพูดในลักษณะนี้นะคะไม่งั้น จะดูเป็นการให้เล่นพนันนะคะแอดจะพูดในแค่นี้พอนะคะ ไม่ได้แนะนำให้เล่นในการพนันนะคะแค่บันเทิง นะคะ ขอลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ